คุณวาสนาครับคุณวาสนาเป็นผู้มีปัญหาในเรื่องของโรคริดสีดวงทวาร นะครับใช่ไหมฮะ นะครับเป็นโรคริดสีดวงทวารมีอาการหอบแล้วก็มีปวดศีรษะด้วย
ครั้งแรกๆสุดนั้นมันจะเกิดอาการ ออกเลือดเป็นเลือดออกมา
เวลาถ่ายเป็นเลือด
ครับเวลาเราเข้าห้องน้ำนั้นมันจะออกเลือดมันตอนแรกนั้นมันจะออกมาน้อยๆมันจะย้อยติ๊กติ๊กติ๊กผมว่าเสียงอะไรผมดูมันก็ออกเป็นเลือด
อืม
พอหลังจากนั้นมันก็จะคัน
โอ
พอ้มันคัน มากๆนั้น พอเวลาเราเข้าห้องน้ำ พอเวลาเรา เข้าห้องน้ำนั้น มันออกยากมันจะแข็งพอมันแข็งนั้นมันจะออกมาด้วย
ครับ
มันออกมาประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วนั้นก็ถ้าเรา
อืม
ทำธุระอะไรเสร็จนี่พูดง่ายๆนะต้องใช้มือ
ยัดกลับเข้าไป
ดันเข้าไป
อ๋อ
คือปกติถ้าคนที่ท้องผูกเป็นประจำเป็นโรคท้องผูกไหมคะ
ท้องผูกแต่ก่อนเป็นเคยเป็นครับ
ค่ะ ถ้าท้องผูกเป็นประจำเวลาถ่ายเนี่ยนะคะมันจะก่อให้เกิดอาการระคายเคือง
อืม ครับ
แล้วคนท้องผูกเนี่ยจะต้องใช้แรงเบ่งค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
นะคะทีนี้พอแรงเบ่งเยอะเนี่ยนะคะ จากการที่เราเบ่งเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดดำบริเวณนั้นขยายตัว
ครับ
พอมันขยายตัวนะคะมันก็เกิดการอักเสบพออักเสบมันก็นานเข้านานเข้ามีอาการระคายเคืองมันก็จะเป็นติ่งเนื้อ
อืม
ค่ะพอเป็นติ่งเนื้อยื่นออกมาเนี่ยเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยถ้าไปกระทบมันหลอดเลือดดำเนี่ยเนื่องจากมันขยายตัวแล้วหลอดเลือดมันก็จะบางมันก็จะเปราะง่าย
ครับ อืม
ค่ะพอไปกระทบมันก็ ขาดพอขาดมันก็หยดออกมาเป็นเลือดสดๆนะ
อืม อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีสาเหตุคือเป็นคนถ่ายยาก
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นริดสีดวงเป็นมากี่ปีครับ
เป็นมาทั้งหมด15 ปี
โอ้โห
15 ปี
ไอหยดติ๋งติ๋งนี่15 ปีเหรอฮะ
ที่มันหยดนั่นก็มันประมาณสัก3 เดือน
ประมาณ3 เดือน
พอหลังจากนั้น มันก็จะออกมาในอยู่สละ อย่างนั้นเลยมันออกมามันจะอยู่อย่างนั้นแหละ
โอ้
มันจะออกมายาวๆแค่นี้แหละ
แล้วไม่ไปหาหมอแล้วมีกินยาไปทำอะไรไหมฮะ
ผมไปหาหมอ ไปฉีดยา ตามใจหมอตรงไหนที่ว่าดีใช่ไหมเราเก็บเราอยากจะหายไปฉีด ช่วงนั้นไปฉีดยาหมอก็บอกว่า ฉีดวันนี้เดือนหน้าแกนัดก็ไป3 เดือนฉีดมันก็อยู่ได้
เออ
พอหลังจาก3 เดือนมาอยู่ที่บ้านเดือนหนึ่งมันก็ออกมาอีก พอถึงก็มากิน ตัวนี้มากินบินนี้ พอผมมากินตัวนี้
อืม
โรคที่ว่าผมเป็นริดสีดวงนะ ผมพูดได้จริงๆเลยว่าถ้าใครไม่กินตัวนี้ ก็คิดใหม่ คิดใหม่ มากินก่อน
ครับ
กินแล้ว ทุกอย่างที่กินมานี้ อย่าให้ใครหลอกได้
อืม
คือเราต้องเชื่อตัวเราเอง เราต้อง
คือตอนมาคุณเซะแนะนำให้มารับประทาน
ทำเองรู้จักเอง ครับ
ก็ทาน
ครับ
ทานอยู่นานแค่ไหนถึงหาย
ผมทานก็ประมาณ20 กว่าวัน
20กว่าวัน
อาการมันก็เข้าไปเข้าไปเข้าไป
bim มันเข้าไปทำอะไรในปฏิกิริยาเรื่องของอาการริดสีดวงของคุณวาสนาครับ
คือ bim นี่มันก็มี GM1 ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบแล้วก็ระงับปวดนะคะเพราะฉะนั้นการอักเสบก็จะลดลง
ครับ
นอกจากนี้ bim เนี่ยยังไปทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น
อืม
นะคะมันก็จะปรับตัวเอง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ก้อนเนื้อเนี่ย ค่อยๆลดลง
อ่าฮะ
ลดลงไปทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งหายไปที่สุด
อย่างนี้เนี่ยถ้า คือ bim มันไม่ใช่ยา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุอย่างเดียว
อ่าฮะ
มันไปปรับอะไรในตัวคุณวาสนาครับอาจารย์
คือถ้าจะพูดถึง bim เนี่ย bim มีผลปรับระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ
แต่ว่าการปรับระบบภูมิคุ้มกันน่ะน่าจะไปทางด้านอื่นมากกว่าที่จะมาทาง ริดสีดวงทวารคือริดสีดวงทวารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุจากอาหารการกินจากพฤติกรรม
ครับ
ของตัวเราเองเช่นเข้าห้องน้ำไม่สม่ำเสมอ
อืม
ไม่เป็นเวลาทุกเช้า
ครับ
หรือ อาจจะ เครียดมากๆอันนี้ก็ทำให้เกิดริดสีดวงได้นะฮะ
อืม ทานอาหารที่มีกากใยน้อย
มันมีหลายอย่างค่ะทีนี้ bim เนี่ยอาจจะไปปรับอย่างอื่นทางร่างกาย แล้วก็อาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาแต่ว่าที่ฤทธิ์แน่ๆก็คือ
ครับ
GM1 เนี่ยไปลดการอักเสบและงับปวดแน่
อืมฮึ
แล้วก็มีผลต่อหลอดเลือด
ครับก็คือทำให้อาการริดสีดวงนี่มันหายไวคืออย่างที่เรียนกันอยู่ทุกๆครั้งนะครับว่าผลิตภัณฑ์ BIM ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ว่ากินปุ๊บหายปั๊บหรือกินปุ๊บรู้สึกดีขึ้นปั๊บ
ครับ
นะครับมันต้องใช้เวลาในการที่จะปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันของเรา
ครับคุณต้นครับผมอยากจะเรียนว่าเพราะรายการนี้ออกไปทางทีวีนะฮะ
ครับ
สิ่งที่อาจารย์นำไพกับผมพูดเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่เราได้จากการทดลอง
ครับ
ทดสอบ ผลิตภัณฑ์อาหาร
อ่าฮะ
เราไม่ได้ทำยา
ครับ
เราทำอาหาร และเพียงแต่ว่าเมื่อเราเห็นว่าอาการคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันอาการดีขึ้น
อืม
เราก็เลยอยากจะรู้นะอาจารย์นำไพว่าจริงๆแล้วมันทำยังไง
ครับ
เราก็เลยไปติดตาม สิ่งที่อาหารที่เราให้กินเนี่ยมันทำอะไรกับตัวเราแล้วเจาะเข้าไปถึง
อืม
เม็ดเลือดขาว
เออ
ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงจากการกินอาหาร ที่เราให้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจาะเข้าไปเราก็ได้เดินข้อมูลอ่ะนักวิทยาศาสตร์อย่างเรามันซุกซนอ่ะ
ครับ
ครับ
เราอยู่เฉยๆไม่ได้เมื่อมันมีข้อมูลที่เราไม่สงสัยเราก็ต้องพิสูจน์
อ่า
เมื่อเป็นมีข้อมูลออกมาชัดเจนอย่างนี้เราก็ทำให้อธิบายแต่พออธิบายลึกๆปุ๊บหลายๆคนบอกเฮ้ยนี่มันเป็นยาหรือเปล่า
ครับ อืม
นะฮะก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี่คืออาหารเพียงแต่เราใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาขั้นสูงสุดเข้าไปศึกษาว่ามันทำให้
ครับ
อาหารที่เรากินทำให้เราดีขึ้นอย่างไรแค่นั้นเอง
คือพูดง่ายๆแหละครับอาหารที่เราทานทุกวันนี้เนี่ยถ้ามันถูกสุขลักษณะ นะครับตรงตามสารอาหารที่ร่างกายต้องการมันก็คือยาดีๆนี่เอง
ใช่ครับ
นะครับไม่ได้ไปเพิ่มเติมอะไรพิเศษเข้าไปเลยนะครับเอาละขอบคุณคุณวาสนามากนะครับเอาละมาถึง
ครับผม